ก็ มี ภารกิจงานที่จะต้องเร่งรีบอีกเหมือนกัน เพราะว่า มัน สรุปแล้วงานของเรานี่มันวันที่เท่าไหร่นะ
แปด
แปดใช่ไหม
แปด แปด เก้า สิบค่ะ แปด เก้าค่ะ
อ่า นะ
ค่ะ
อ่า ก็ มาสเตอร์ก็ชอบทำงานให้มัน ไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ไม่ไปเร่ง เพราะว่างานตรงนี้ พอทำเสร็จแล้วมันจะต้องมีการ ทดสอบ ทดลอง แล้วก็ เปิดพลังงานอะไรต่างๆนะ ทิ้งไว้ เรื่อง แสงสีเสียงระบบต่างๆเนี่ย
สามกระป๋องเอาไว้
มันต้องมีการมา ซักซ้อมอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ก็เพื่อพวกเราทุกคนนั่นแหละนะ ทุกเวลาก็ไม่ได้ไปทำอะไร นะ ก็ทุกคนก็ ก็ไม่ต้องทำอะไร ก็ไม่ต้องไปทำมาหากินกันเวลาทานข้าวก็ก็มีคนโอนเงินเข้ามาเนี่ย คนละสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทเยอะแยะใช่ไหม อ่าก็ข้าวก็มีกิน <laughs> ก็ ก็ทำงานทำงานให้กับทุกคนนั่นแหละนะ อ่ะก็วันนี้นะก็ขอให้ทุกคนเจริญ ในธรรมเจริญใน ในเรื่องของ ความสำเร็จในทางโลกเข้าใจเข้าใจโลก เข้าใจให้ทัน ให้ทันให้ทันในเรื่องของธุรกิจให้ทันในเรื่องของการเอาตัวรอด ในโลกของโลกียะ เอาตัวรอดแบบร่ำรวยนะ อ่ะขอให้โชคดีทุกคนนะสวัสดี
ทุกคนน้อมนอบกราบบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ขอน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
กราบน้อมน้อมกราบ
ขอบบารมีท่านมาสเตอร์ครับหนึ่ง
หาบารมีท่าน เจ้าค่ะ สาธุ
อ่ะ
สาธุค่ะ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวใครเดี๋ยวใครออกก็ออกไปก่อนนะใครจะอยู่ก็เดี๋ยวพาไปจุดธูปอันนี้เป็นกีฬาสมาบัตินะเผื่อใครอยากจะจุดธูปมีใครอยากจะจุดธูปไหม จุดไหมจุดไหม อ่ะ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 คนไหนจะออกก็สวดคาถาแล้วก็พักผ่อนได้เลยนะคนไหนอยู่เดี๋ยวจะพาไปหน้ากุมารอินนะคะ